สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU ครับดังนั้นวันนี้ครับเรามา test การ์ดจอกันในมุมของคนที่กำลังลังเลอยู่ เอ๊ะ ค่ายแดงเนี่ย มันก็จะมี สอง รุ่นนะ ก็คือแปดกิกกับ สิบหกกิกวันนี้นะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าแปดกิกเนี่ยดีไซน์มาสำหรับ Full เอช ดี
ครับ
หรือเขาเขาก็ว่าเขาว่ากันว่า สิบหกกิกเนี่ยดีไซน์มาแบบ ทู เค
อา เขาว่ากันอย่างงั้น
ก็เดี๋ยวเราว่ากันในวันนี้นะวันนี้เราเข้าเรื่องกัน
ปรับเปลี่ยนได้หมด อา
วันนี้แดงชนแดงเว้ยคิว
ใช่ครับ
แต่แดงชนแดงในแบบแปดกิกแล้วก็ สิบหกกิก เราเริ่มต้นที่ เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที Gigabyte Gaming โอ ซี ง่ายๆ นี่ point คือตรงนี้แปดกิก จี ดี อาร์ หก
ครับ
เจอกับ สิบหกกิก
โอ้ รุ่นเดียวกันเป๊ะ
ง่ายมากเลยนะ
ตะ
ง่ายมากเลยนะ
ต่างกันแค่นั้นแหละ
ต่างแค่นี้แหละบน
อืม
CPU เหมือนเดิม
ตัวเดิมเป๊ะ
สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ
อา
สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดเจ็ด ไอ ห้า ครับ
ครับ
Basic บอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
แรมสามสอง
แรมสามสิบสองเหมือนเดิม
ดี ดี อาร์ ไฟว์ ห้าพันหก เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม แรมสามสิบสองเหมือนเดิม
อา
power หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus บอยเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ และ sink ต้องใส่นะ
ต้อง
sink เดิมไม่ไหวนะ
นี่ อัปไป
ID-COOLING SE สองสี่ XT Plus ครับ
ครับ
Storage หนึ่งเท
เทหนึ่งนะครับ
หนึ่งเทตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย สิบ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ
น่ะ
sink ลมบอร์ด B เก้าศูนย์ศูนย์ XT แรมแปดแรมสามสิบสอง
ครับ
ดี ดี อาร์ ไฟว์ ด้วยวันนี้คือจบเลย
อืม Storage หนึ่งเท
Storage หนึ่งเทตรงนี้นะครับ
เออ Power หกร้อยห้าสิบ
เฮ้ย ไม่แพงนะวันนี้คุณเคียว
สองหมื่นแปด
สองแปดเว้ย
ครับผม
แต่ถ้าคุณบอกว่าพี่เปาครับ สองแปด ผมไม่ชอบ
อืม ไม่ชอบแปดกิกอะ
ผมผม ผมอยากได้ สิบหก อ่ะ
นี่
สามสิบ ว่ะ
อ๋อ เพิ่มไป สองพัน
เออแปด ถูกกว่า สองพัน เกมแรกเนี่ย ถ้าเราเข้ากันได้เลยนะ
ครับผมมา
เราน่าจะเข้าเอ่อ FiveM เนอะ
FiveM ไว้
Full เอช ดี นะ
Very High หมดเลยนะครับ
อ่า ไม่ได้หมดเลย
อ่า Full เอช ดี
same same ครับ
ปึ๊บ
อ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนที่หกกิกดีกว่าป่าวะ
อืม นิดหนึ่งอะ
ก็
อา
มันก็แล้วแต่จังหวะนะคุณคิวนะครับ บางที สิบหก ก็โดน
เออ
มันก็หมุนเวียนกันไป มันก็ same chip อะ
เออ <laughs>
แต่ว่าแต่ว่าสังเกตดูนะว่า
ครับ
วี แรม ที่ Full เอช ดี เนี่ย
เกิน แปด ไปแล้ว
กินเกิน แปด นะเห็นปะเห็นปะ
อา ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะมันเกินไปแล้วนะครับ
เออ ต่อมาครับ Forza เนี่ยนะครับ Full เอช ดี Extreme ครับคุณคิว
Full เอช ดีพลังดิบก่อน Extreme
Full เอช ดี เอช ดี หูย
โอเค
อุ้ยแต่ V โอ้ย
ผมว่าวัดได้แล้ว <laughs>
โอ้ Full เอช ดี นะเนี่ย
อืม ของผมกินเต็มเลยอะ แปด เลยครับ
เออใช่ไหมคิวอย่างนี้นะ
ถูกครับๆ
ถูกนะ
ยี่สิบ เฟรม
Full เอช ดี
อืม
เอาเรื่อง เพราะ Full เอช ดี ต่างแล้ว ทู เค เหลืออะไรครับ
อา อา ดู
โอ้โห
เฮ้ย โอ๊ย ๆเตือน
ไอ้เหี้ย
เตือนเตือน
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมไม่ได้เอาแปดกิกมาฆ่าเนี่ย
<laughs> ไม่ มันก็แพงกว่า สองพันนะ
มันก็แพงกับสองพันไง ผมแล้วแต่คนดู
ใช่
ร้อยสี่สิบห้ากับร้อยสามสิบเฟรม
อืม อยากสบายก็ สิบหก ไปก็ได้นะครับ
Red Dead Redemption ทู ครับ ทู เค ไปเลยไหมคิว
ทู เค ใช่ครับ ทู เค ไปเลย
เพราะว่าเกมนี้มันไม่กิน วี แรม
Ultra ที่เหลือเป็น High
อ่าใช่ไปเลย
อันนี้ วี แรม กินไม่ถึงทั้งคู่นะ
แต่แรงกว่า
แต่แรงกว่า
แต่ว่าตอนนี้ตรงนั้นเนี่ยจะบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วผล test iHAVECPU อาจจะไม่นิ่งก็ได้
อืม
หรือว่าอาจจะแบบคนละเครื่องก็ได้ แต่คุณต้องเข้าใจว่ามันคือ same spec สเปคเดียวกัน
ใช่
ถ้าใครบอกว่า I have test ยังไม่มีความเป็น
มาตรฐาน
มาตรฐาน หรือว่า test โดยที่แบบผมก็ไม่รู้ว่าจะผมจะมาตรฐานกว่านี้ได้ยังไงในเมื่อเรา test แบบ real time
อืม
เรามีคอมสองเครื่อง เรามีคอมสองเครื่อง
อา
เนี่ยขอโทษจริงๆ เรามีคอมสองเครื่อง
อืม
ที่เป็นสเปคเดียวกัน เรามีคีย์บอร์ดมีเมาส์มีจอสองอันที่ test แบบชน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 กันอย่างนี้
เมาส์คีย์บอร์ดยังรุ่นเดียวกันเลย <chuckles> เออ
ดังนั้นเนี่ยถามว่า มาตรฐานอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ว่ามาตรฐานผมอยู่ตรงไหน แต่ว่านี่คือมาตรฐานที่ผมดีที่สุดเท่าที่ผมจะนึกออก
ใช่
เกมเดียวกันฮาร์ดแวร์เหมือนกัน มันก็ก็คือความ
Process
real อะ
ใช่
สุดท้ายความความจริงจะตอบทุกอย่างเห็นปะ
อืม เก้าสิบสี่ ใน แปด กิก
เก้าสี่กับร้อยหนึ่ง
อา
เจ็ดเฟรม
อา Full เอช ดี ปรับ Ultra พับจี นะครับ โอเค
เอาหนึ่งนะ
หือ
ออกมาละ
<chuckles>
Ultra
Ultra ครับ
เอาเท่าที่ไหวอะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่คุณไม่สามารถแยกในการใช้งานจริงได้อะครับ
อืม ใช่ มันเป็นหลักหน่วยอะ
มันเป็นหลักหน่วยอะครับ
ที่มันแบบนิดเดียวอะ
เอาตรงๆนะ ถ้า พับจี นะ blind test นะมันไม่มีหรอก จะ ทู เค ก็เถอะ
ใช่ แล้วจะรู้ไหมว่า
แยกไม่ออกหรอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ
ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่มีทาง
อืม ต่อมา Ghost of Tsushima ฮะ
ครับผม ครับผม
Ghost Full เอช ดี ก่อนแล้วกันนะ
อา พื้นที่พลังดิบปรับ Very High
โอ้โห สิบหกกิกสูงกว่า
ครับ
ครับ
ต่างไปเลยอะไรเงี้ย
แต่บางทีบางจังหวะก็เฟรมสองเฟรมโอ้โหบางจังหวะก็ดีด
อืม
มันก็คือเข้าเกมผมว่าเฟรมก็เหมือนกันแล้วอะ
ครับ อืม
อันนี้คือ Full เอช ดี ต่างนะมันห้าหกเฟรมไหม
ทู เค ครับ
โอเคต่างไหมล่ะ
โอ๊ย
ทู เค นี่ก็การกิน วี แรม มาแล้วนะคุณคิวครับแต่
อา
frame rate ผมให้เกาะกลุ่ม โอ้โหไม่เกาะแล้วครับ ประมาณสี่ เจ็ด แปด
อืม ก็
โอ้แปดเฟรม
ก็คือ สิบหก เยอะกว่าตลอด
กินวีแรม เยอะกว่าแล้วสังเกตให้คนดูถ้าคนดู Full เอช ดี ครับ custom เป็นอะไร
Ultra ครับ
Ultra เอ๊ะเวลา
Gen
frame gen quality ray เป็น high นะ
นะ
ลองเล่นจริงๆก็ไม่ไม่ต่างกันหรอก แต่ test เพื่อให้รู้ไง อันนี้คือเราจะอาจจะเริ่มที่ Full เอช ดี ก่อน
ครับผม
อุณหภูมิผมไม่รู้ว่าทำไมถึงต่างกัน เห็นไหม อันนี้คือที่ Full เอช ดี ต่างกันไหมผมยังถือหาง สิบหกกิกว่าดีกว่านะ
ดีกว่า
ถ้า
จริง
ต่อมาครับ
ครับผม
ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเอ่อ ทู เค ไหม
ทู เค
อ่า ทู เค อันเนี้ยเราน่าจะเห็นพลังของ โอ้โห
โอ๊ย
เห็นปะเนี่ยแหละเขาเรียกพลัง วี แรม
เออจริงๆ
เห็นยังอันนี้ที่ทูอันนี้คือ ทู เค ก็อันนี้ถือว่า
ตามระเบียบ
ถามว่ามันต่างไหมมันก็ต่าง สี่ห้า เฟรมแต่ถามว่าจะบอกว่าแปดกิกมันเล่น ทู เค ไม่ได้ ผมมองว่ามันก็เกินไป
อือ ๆ ๆ เล่นได้ครับอืม
อ่ะถูกต้องไหม แปดกิกเล่น ทู เค ได้ Classic
อา ได้
อ่าได้ Epic เลย เจ เอส อาร์ Medium อ่ะเห็นไหมอันนี้คือ
เอช อาร์ Medium
Full เอช ดี แต่ดูว่า สิบหก อาจจะดีกว่าหน่อยๆ แต่ก็นิดหน่อยปล่อยผ่าน ถ้าคุณยังเล่นเกมที่ Full เอช ดี เดี๋ยวคุณยังใช้หน้าจอคอมที่ Full เอช ดี อยู่ผมมองว่าแปดกิกมันยังเพียงพอ
ใช่ อ่า
เอฟ เอส อาร์ Frame Gen
เมื่อ frame gen balance เปิดผ่าปรับสุดครับ
เปิดผ่านปรับสุด เอางี้ ผมสาบานเลย ผมอะจับเขียวตลอด
แต่ ใช่
อันนี้ผมพูดจริง ๆ นะแบบอย่าโกรธผมนะ
โอเค เข้าใจได้
คือคือภาพมันไม่ภาพถามว่าภาพภาพแม่งสู้เขียวไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวอะ
ต่อให้เปิดผ่านอะ
เนี่ย
แต่ถามว่าเปิดผ่านอย่างเงี้ยเล่นไหวไหม ผมว่าเล่นไหวนะ
จริงหรือเปล่าจะโกหกทำไมครับ ผมแม่งจับการ์ดจอมาทุกตัว ส่วนส่วนใหญ่ผมผมจับเขียวด้วยเพราะว่า สาเหตุทำไมผมจับเขียวรู้ไหมไม่ใช่อวยเขียวนะ
ครับ
เพราะเขียวเนี่ยมันมีการเปิด frame gen multi frame gen
มันปรับเยอะ
คือมันปรับเยอะ
อืม
เยอะกว่าไอคิว
ใช่
ไอคิวเนี่ยส่วนมากจะได้ตัวตัวที่มันแบบ
ปรับ ปรับน้อยๆอ่ะ
ปรับได้น้อยไปเพราะน้องยังไม่ค่อยปรับเก่ง
เออ ผมว่าเข้าใจกันนะ
เข้าใจเข้าใจกันนะ
เออ
อ่าถามว่าทำไมผมปรับเขียวเพราะว่าเขียวแม่งนั่นปัดปรับได้เยอะไง
อ่ะเรา
ถ้าปิดผ่าน
ปิดผ่านครับ
ปิดผ่านก็ไม่ต่างแล้วไหมคิว
ใช่ เพราะว่าเปิดยังไม่ต่างเลยนะครับ
มันดู อันเนี้ยผมถึงบอกว่า
<chuckles>
Cyberpunk ทู เค ไหนปะ
ครับ หมายถึงความต่าง
ถ้าจะเล่นไซเบอร์ถ้าจะเอาแดงเล่น Cyberpunk เล่นได้แต่ว่าปิดผ่านก็โอ้โห
เอ้ยต่างแฮะ เฮ้ย Full เอช ดี
Full เอช ดี เอฟ เอส อาร์ balance หกสิบ Ray High เอาเร medium นะ
ในมีเดียม
อันนี้ ก็ไม่อยากคือการ test เนี่ยน้องผมสะกิดผมก่อน test พี่เปาบางเกมแม่งสิบหกกิกก็โดนนะ
สิบหกโดนใช่
สุดท้ายแม่งโดนก็คือโดนอ่ะเราเราไม่รู้ว่าโดนเพราะอะไร
ใช่ อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าโดนเพราะว่าถ้าเป็นปัญหาที่เกมหรือเป็นปัญหาที่ทางด้านฮะ
การ์ดจริงๆอืม
เป็นปัญหาที่การ์ดจอหรือว่าเป็นปัญหาที่ฮาร์ดแวร์จริงมันต้องโดนทุกเกม
ใช่ นี่คือเลือกเกมโดนอะ เหมือนเหมือนมันอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
ใช่ไม่เหมือนมันก็ มันก็ตามนั้นแหละแปดสิบเอ็ดกับเท่าไหร่
แปดสิบเก้า นี่ โอเค
อ่ะเดี๋ยวแล้ว part two ครับ
ครับผม อ่ะ
Full เอช ดี ครับ
พลังดิบ
เอ้ยโอเค
ครับ very high
Full เอช ดีพลังเอาเอา Full เอช ดี พลังดิบก่อนเบาๆอันเนี้ยผมเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลย
ครับผม เอาแล้ว อ่า เลือกกันดูเอง
นะอันนี้คือพลังดิบนะครับ
นะครับ อืม
เล่นไปนานๆก็จะ overcook นะครับเนาะ
<laughs>
อันนี้ก็ ก็ถือว่าสิบหกกิกดีกว่านะครับ
ใช่ ใน Full เอช ดี ก็ดีกว่าแล้วอืม
ผมแล้วแต่ทุกคนแล้วกันเนาะเอา ทู เค เดี๋ยวคิว
ทู เค เฉยๆก่อน
ทู เค ก่อน ทู เค ดิบก่อน
ครับ
โอเคโอ้โหอันนี้ดีดห้าเฟรมนะ
โดนแล้วเนี่ย
อุ้ยคิวมึงมาอยู่ตรงนี้กูก่อน อุ้ยคิวอันเนี้ยถ้า ทู เค เอ้ยมันก็ไม่ต่างเอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่านะ
มันจะไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกอย่าไปคงอย่าไปเครียดเปิด
เออ
frame gen
อ่ะ เอฟ เอฟ อาร์ สี่ ทั้งคู่นะ เอฟ อาร์ สี่ ปึ๊บ
Quality กัน
Quality
frame gen ปั๊บ
<chuckles>
ไอ้เชี่ยบางทีกูก็ฟรีบางทีกูอ่านแล้วมึงก็ไปอ่านแชทดิ
คือมองมองปุ๊บแล้วไม่อ่านแชทไง
เออ
เออ เห็นแป๊บเดียว <chuckles>
อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ต่างกันนะ
เออ นี่ชัดเจน
อุ้ยจังหวะนี้ครับคุณคิวครับ
อ่ะ setting ก่อนแล้วกันนะครับ Full เอช ดี ก่อน
อ่ะ Full เอช ดี Ultimate
Animate ครับผม
โอเคไป
<chuckles> ขยับก่อนก็ไม่ลด
ไอ้เหี้ยไม่ลดว่ะ
เออ ยี่โอ้โห
เอาเอาเฮ้ย
เยอะจังเกมนี้เยอะจังเลย <chuckles> อย่างนี้ครับอย่างนี้แหละอ่า
แต่อันอันนี้ test มาแล้วอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะอันนี้นะ Delta Force นะอันนี้ก็เกมความบ้าของเกมนี้คือแม่งไม่กิน วี แรม
เพราะผมกระชากแฮะ
แต่ สิบหกกิกแรงกว่านะครับ
แต่กิ๊กมีอาการนะ ดูดิ ดูดินี่นี่นี่
โอ้โหมึงยิ่งไปจิ้ม frame time อีกไอคิว
เออ frame time อีกแล้ว <laughs> เอาตาย
อ่า
โอเค
อันนี้อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ
ครับ
ผมก็ test ทุกคนดูนี่แหละ ก็เห็นพร้อมๆกันนี่แหละ
อืม
อ่ะ Marvel Rivals ครับ
ครับ
อันนี้ ทู เค เนาะ
ทู เค เอ สี่ balance frame gen ทั้งคู่
อ่าอ่า frame gen ก่อนแล้วกันนะครับแม่โอ้โห
เฮ้ย เยอะจังอะ <chuckles>
เฮ้ยอันนี้เยอะนะอันนี้เยอะน่าเกลียดละอันนี้คืออะไรวะ
อันนี้คือ ทู เค เอฟ เอสอาร์
ทูเคเอ
สี่
อาร์ สี่
balance frame gen
อ่า
ก็
นะครับ
อืม
ถามว่าแปดกิกพอไหมก็ต้องตอบว่าโดนโอ้ยไอ้ที่โดนน่าเกลียดเกิน
ไม่โดนเยอะจัง มันเหน่งนิดนึงอ่ะ มันขยับอ่ะ <chuckles> อ่ะสไปเดอร์แมนสุดท้ายกัน
ทู เค ไปเลย
ทู เค พลังดิบ
ทู เค ดิบเลยเหรอ
โอเค
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
ต่างกว่าคิวนี่ ทู เค นะ
ทู เค ครับพลังดิบด้วย
โดนแบบ
สองจิกนุ่น
ไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม สิบสองจิกก็โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวเลย Full เอช ดี ไหวไหมคิว
ลองไหม <chuckles> ครับผม
ลอง Full เอช ดี ได้นะเผื่อจะสู้กันได้หน่อย ทู เค นี่ก็โดนเลยครับถ้าเป็น Full เอช ดี ครับจะสูสีไหม
อืม
โดนเหมือนเดิม
โดนเหมือนเดิม ครับ
Full เอช ดี ก็โดนเหมือนเดิม วุ้นโดนว่ะ
โดนแล้วนี่ นี่โดนแล้วนี่
เฮ้ยโดนเอ้า สิบหกกิกแดะและเอาฮะ
รู้รู้แล้วเหรอเลยวะ
ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยเหรอแบบว้าวห่าง
เออ
ก็สุดท้ายวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับซีครับสุดท้ายก็ใครอยากได้โปรไหนก็มันก็มีโปรทุกโปรอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ตามนั้นนะครับแอดมินอาจตอบช้าหน่อยขออภัยด้วยแต่ว่าอันนี้ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับบ๊ายบายบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยนะครับฝนตกสวัสดีครับ
<chuckles> ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ